เจาะลึกต้นกำเนิดของศาสนา อี พี ที่สองนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอ่านดินอ่านฟ้าอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาต่อในเรื่องของต้นกำเนิดของศาสนานะครับ จาก อี พี ที่แล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาของศาสนาในช่วงยุคก่อนประวัติศาสตร์ และก็จะเป็นเรื่องของความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบรรพบุรุษนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาต่อในเรื่องศาสนาและความเป็นสังคมนะครับ แต่ก่อนจะเข้าถึงเนื้อหานะครับ ขอเชิญพบกับสปอนเซอร์ของเรานะครับ นั่นก็คือณมหานะครับสำหรับผู้ที่สนใจบูชานะครับ องค์พระพิฆเนศนะครับ ก็ติดต่อไปที่ช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ ในช่องคอมเมนต์นะครับผม ก็มาเข้าหัวข้อที่สามต่อเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องของศาสนาและความเป็นสังคมนะครับ ศาสนาไม่ได้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล แต่เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการสร้างเอกภาพและความสามัคคีในสังคมมนุษย์ โดยเฉพาะในสังคมยุคโบราณที่ยังไม่มีระบบกฎหมาย หรือการปกครองที่ชัดเจน ศาสนาเข้ามามีบทบาทสำคัญในการสร้างกฎเกณฑ์ทางสังคม กำหนดพฤติกรรมที่สามารถยอมรับได้ และควบคุมการดำเนินชีวิตของสมาชิกในชุมชน กฎเกณฑ์และคำสอนทางศาสนาให้คำอธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่ถูกต้องหรือผิด และช่วยส่งเสริมค่านิยมทางศีลธรรม เช่น การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ความซื่อสัตย์ การเคารพผู้อื่น และการปฏิบัติตนด้วยความถูกต้อง สิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานในการสร้างความสงบเรียบร้อยในสังคมตัวอย่างที่เด่นชัดนะครับ ของการใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือในการกำหนดพฤติกรรมทางสังคม สามารถพบได้ในสังคมของชาวฮิบรูโบราณ ซึ่งมีกฎเกณฑ์ทางศาสนาที่เข้มงวด ซึ่งก็คือนะครับกฎบัญญัติสิบประการนะครับ เป็นชุดของกฎเกณฑ์ที่มาจากศาสนายูดายซึ่งมีความสำคัญอย่างมาก ต่อการกำหนดความประพฤติทางศีลธรรม และการดำเนินชีวิต กฎเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นกฎทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่เป็นกฎหมายที่กำหนดพฤติกรรมของสมาชิกในสังคม เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย และความมั่นคงชาวฮิบรูเชื่อว่ากฎเหล่านี้มาจากพระเจ้า และทุกคนต้องปฏิบัติตาม ไม่เพียงเพื่อการดำรงชีวิตที่ดีในโลกปัจจุบัน แต่ยังเพื่อเป็นการเตรียมตัวสำหรับชีวิตหลังความตาย ความเชื่อในชีวิตหลังความตาย และการได้รับผลบุญ หรือโทษจากการปฏิบัติในโลกนี้ทำให้คนในสังคม มีแรงจูงใจในการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เหล่านี้อย่างเคร่งครัด บทบาทของศาสนาในการสร้างเอกภาพทางสังคม ยังสามารถเห็นได้จากพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆ เช่น การสวดมนต์การบูชา หรือการจัดเทศกาลทางศาสนา พิธีกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแค่ทำให้สมาชิกในชุมชน ได้แสดงความเชื่อและศรัทธาในศาสนา แต่ยังเป็นโอกาสที่ทำให้คนในชุมชนได้รวมตัวกัน และมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน พิธีกรรมเหล่านี้สร้างความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียว และความผูกพันทางสังคม สมาชิกในชุมชนรู้สึกว่าตนเองเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่มีค่านิยมและความเชื่อร่วมกัน ซึ่งช่วยสร้างความสามัคคีและความเป็นปึกแผ่นของสังคม นอกจากนี้พิธีกรรมทางศาสนา ยังเป็นวิธีที่ชุมชนแสดงความเคารพต่อเทพเจ้าและบรรพบุรุษ ซึ่งช่วยให้สมาชิกในชุมชนรู้สึกมีความมั่นคงทางจิตใจ และศรัทธาว่าพลังเหนือธรรมชาติกำลังปกป้องดูแลพวกเขาอยู่ ศาสนามีบทบาทสำคัญในการกำหนดมาตรฐานทางศีลธรรมของสังคม โดยให้แนวทางในการปฏิบัติตนอย่างถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นการสอนให้คนทำความดี หลีกเลี่ยงบาป และทำตามหลักการทางศาสนา ศาสนาหลายแห่งมีความเชื่อเกี่ยวกับการลงโทษในชีวิตหลังความตาย ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการควบคุมพฤติกรรมทางสังคม ตัวอย่างเช่น ในศาสนาคริสต์มีแนวคิดเกี่ยวกับบาปและการลงโทษในนรก ซึ่งเชื่อกันว่าผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามหลักคำสอนจะต้องเผชิญกับผลกระทบที่รุนแรงในชีวิตหลังความตาย ความเชื่อนี้ทำให้คนมีความระมัดระวังในการปฏิบัติตน และปฏิบัติตามศีลธรรมทางศาสนา ในสังคมอียิปต์โบราณ ศาสนามีบทบาทสำคัญในการควบคุมการปกครอง และการดำเนินชีวิตของประชาชน ฟาโรห์ถูกมองว่าเป็นตัวแทนของเทพเจ้าบนโลก มีอำนาจทั้งทางการเมืองและทางศาสนา ศาสนาไม่เพียงแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่เป็นระบบที่สนับสนุนความเป็นระเบียบในสังคม และสร้างความชอบธรรมให้กับการปกครองของฟาโรห์ ผู้คนเชื่อว่าฟาโรห์มีพลังจากเทพเจ้า และสามารถควบคุมธรรมชาติและชีวิตของพวกเขาได้ การรวมอำนาจทางศาสนาและการเมืองเข้าด้วยกันทำให้ฟาโรห์มีอำนาจสูงสุดในการควบคุมรัฐและประชากร การปกครองแบบนี้ช่วยสร้างความเป็นเอกภาพในสังคม และสร้างความมั่นคงให้กับระบบสังคมที่ซับซ้อนของอียิปต์โบราณ ศาสนาในสังคมโบราณยังทำหน้าที่เป็นเครื่องมือในการควบคุมและสร้างความเป็นระเบียบในสังคม เมื่อระบบกฎหมายและการปกครองยังไม่มีความชัดเจน ศาสนาทำหน้าที่เป็นเครื่องมือในการกำหนดพฤติกรรมที่ยอมรับได้ และกำหนดทิศทางของสังคม นอกจากจะช่วยให้คนในสังคมรู้สึกถึงความมั่นคงและความเป็นปึกแผ่นแล้ว ยังช่วยสร้างระบบศีลธรรมและกฎหมายที่ทุกคนในสังคมต้องปฏิบัติตาม ทำให้เกิดความสงบเรียบร้อยในชุมชนและรัฐ บทบาทของศาสนาในการสร้างเอกภาพทางสังคม ยังพบได้ในศาสนาสมัยใหม่หลายศาสนา เช่น ศาสนาอิสลามที่มีการประกอบพิธีร่วมกัน เช่น การละหมาดในมัสยิด หรือเทศกาลฮัจญ์ ซึ่งทำให้ผู้ศรัทธารู้สึกเชื่อมโยงกัน ไม่ว่าจะอยู่ในส่วนใดของโลก ความเชื่อและพิธีกรรมเหล่านี้สร้างความเป็นเอกภาพ และความผูกพันทางศาสนา ที่ช่วยให้สมาชิกของสังคม รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่มีความเชื่อเดียวกัน สรุปได้ว่านะครับ ศาสนาไม่เพียงแค่เป็นเครื่องมือในการสร้างความเชื่อส่วนบุคคล แต่ยังเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความเป็นเอกภาพในสังคม และกำหนดพฤติกรรมทางศีลธรรม ศาสนามีบทบาทในการรักษาความสงบเรียบร้อย และความมั่นคงในสังคม ทั้งยังช่วยให้คนในสังคมรู้สึกมีส่วนร่วม และมีความสัมพันธ์เชิงบวกกับผู้อื่นในชุมชน ข้อ สี่ การพัฒนาของเทพเจ้าและระบบความเชื่อ การพัฒนาของแนวคิดเกี่ยวกับเทพเจ้า เป็นหนึ่งในขั้นตอนสำคัญของประวัติศาสตร์ศาสนา มนุษย์ยุคแรกเริ่มเชื่อในพลังที่เหนือธรรมชาติ หรือสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ในขณะนั้น ซึ่งมักเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เช่น ฝนฟ้าคะนอง พายุ หรือการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล แนวคิดนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาไปสู่การสร้างระบบความเชื่อที่ซับซ้อนมากขึ้น โดยมนุษย์เริ่มกำหนดบทบาทของเทพเจ้า เพื่ออธิบายและควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน เช่น ความอุดมสมบูรณ์ของพืชผล สภาพอากาศ การเก็บเกี่ยว และความตาย ในศาสนาโบราณหลายแห่ง แนวคิดเรื่องเทพเจ้ามักพัฒนาไปสู่ระบบพหุเทวนิยม ซึ่งหมายถึงความเชื่อในเทพเจ้าหลายองค์ที่มีบทบาทแตกต่างกันไปในการดูแลสิ่งต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตมนุษย์ ตัวอย่างเช่น ชาวกรีกโบราณ เชื่อในเทพเจ้าหลายองค์ที่แต่ละองค์มีหน้าที่เฉพาะเจาะจง เช่นซูส เทพเจ้าสูงสุดผู้ปกครองฟ้าร้องและสายฟ้า อาธีนา เทพีแห่งปัญญา และโพไซดอน เทพเจ้าแห่งท้องทะเล เทพเจ้าเหล่านี้ถูกบูชาในบริบทที่แตกต่างกัน ซึ่งสะท้อนถึงความพยายามของชาวกรีกโบราณ ในการอธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ และจัดระเบียบโลกที่พวกเขาอาศัยอยู่ ในศาสนาอียิปต์โบราณ แนวคิดเกี่ยวกับเทพเจ้ามีความสำคัญอย่างยิ่งในพิธีกรรมทางศาสนาและการปกครอง เทพเจ้าหลายองค์ถูกบูชา เช่น รา ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ ผู้ควบคุมการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ อนูบิส เทพเจ้าแห่งความตาย ที่ทำหน้าที่ดูแลวิญญาณ และการเตรียมตัวหลังความตาย และไอซิส เทพีแห่งการรักษา และความอุดมสมบูรณ์ เทพเจ้าเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวัน และพิธีกรรมของชาวอียิปต์ และถูกมองว่าเป็นผู้ควบคุมธรรมชาติ และชีวิตมนุษย์โดยตรง การนับถือเทพเจ้าหลายองค์ ในระบบพหุเทวนิยมนี้ มักพัฒนาไปสู่การสร้างพิธีกรรม และศาสนสถานที่ซับซ้อนมากขึ้น เช่น การสร้างวิหาร ศาสนสถาน หรือสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ เพื่อบูชาเทพเจ้า เทพเจ้าแต่ละองค์จะมีพิธีกรรมเฉพาะที่ถูกจัดขึ้นเพื่อถวายเกียรติ เช่น การบูชาด้วยเครื่องเซ่นไหว้ การสวดมนต์ หรือการประกอบพิธีกรรมที่มีการจัดการอย่างเป็นระบบ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ การสร้างพีระมิดในอียิปต์ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของฟาโรห์ผู้เป็นตัวแทนของเทพเจ้า การสร้างศาสนสถานเหล่านี้เป็นการแสดงออกถึงความสำคัญของเทพเจ้าในชีวิตของมนุษย์ และสะท้อนถึงความเชื่อในอำนาจของเทพเจ้าที่มีผลต่อชีวิตประจำวัน เมื่อสังคมมนุษย์เจริญขึ้น ความเชื่อในพลังเหนือธรรมชาติก็เริ่มพัฒนาไปทางที่ซับซ้อนมากขึ้น มนุษย์เริ่มสร้างระบบการบูชาและพิธีกรรมที่ชัดเจนขึ้น ซึ่งเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าที่มีอำนาจเฉพาะทาง เช่น เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ เทพเจ้าแห่งฝน เทพเจ้าแห่งสายน้ำ แนวคิดนี้กลายเป็นพื้นฐานของระบบความเชื่อพหุเทวนิยม ซึ่งนอกจากจะเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแล้ว ยังเชื่อว่าเทพเจ้าสามารถควบคุมโชคชะตา และชีวิตหลังความตายของมนุษย์ได้อีกด้วย ในบางสังคม เทพเจ้าบางองค์ถูกมองว่าเป็นผู้สร้าง หรือผู้นำที่มีอำนาจสูงสุด เช่นในศาสนาฮินดูของอินเดีย ซึ่งมีเทพเจ้าหลายองค์ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างและการควบคุมจักรวาล เช่น พรหม เทพเจ้าผู้สร้างจักรวาล วิษณุ เทพเจ้าผู้ปกป้องโลก และพระศิวะ เทพเจ้าผู้ทำลายล้าง แนวคิดนี้สะท้อนถึงความเชื่อในพลังเหนือธรรมชาติที่ซับซ้อน และมีอิทธิพลต่อชีวิตของมนุษย์ในทุกด้าน นอกจากนี้การพัฒนาของแนวคิดเกี่ยวกับเทพเจ้าและพิธีกรรมบูชาในหลายสังคมยังสะท้อนถึงการรวมศาสนากับการเมืองเข้าไว้ด้วยกัน ผู้นำในสังคมโบราณมักจะมีบทบาทเป็นทั้งผู้นำทางการเมืองและศาสนา เช่น ฟาโรห์ในอียิปต์โบราณที่ถูกมองว่าเป็นตัวแทนของเทพเจ้าบนโลก การที่ผู้นำมีความสัมพันธ์กับเทพเจ้าทำให้พวกเขามีอำนาจในการปกครองและควบคุมสังคม เทพเจ้าไม่เพียงแต่เป็นผู้ควบคุมธรรมชาติ แต่ยังเป็นแหล่งอำนาจที่ทำให้ผู้นำทางการเมืองมีความชอบธรรมในการควบคุมประชากร สรุปได้ว่านะครับแนวคิดเกี่ยวกับเทพเจ้าเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาของศาสนา มนุษย์พัฒนาแนวคิดเกี่ยวกับเทพเจ้าเพื่อตอบสนองต่อการต้องการในการอธิบายโลกธรรมชาติและชีวิตประจำวัน ระบบพหุเทวนิยมที่เน้นการบูชาเทพเจ้าหลายองค์มีบทบาทสำคัญในการสร้างพิธีกรรมและการบูชาที่ซับซ้อนมากขึ้น ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการสร้างเอกภาพและความมั่นคงในสังคม ข้อ ห้า การเกิดขึ้นของศาสนาเอกเทวนิยม การพัฒนาของศาสนาเอกเทวนิยมถือเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์ของศาสนา หลังจากที่มีระบบความเชื่อแบบพหุเทวนิยมแพร่หลายในหลายสังคม ศาสนาเริ่มพัฒนาไปสู่แนวคิดใหม่ที่เรียกว่าเอกเทวนิยม ซึ่งเน้นการบูชาเทพเจ้าเพียงองค์เดียวที่มีอำนาจสูงสุดในการควบคุมทุกสิ่งในจักรวาล แนวคิดนี้เกิดขึ้นจากการที่มนุษย์เริ่มมองว่าเทพเจ้าองค์เดียวสามารถครอบคลุมทุกด้านของชีวิต ผู้ควบคุมทั้งโลกและจักรวาล ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในระบบความเชื่อของมนุษย์ หนึ่งในศาสนาเอกเทวนิยมแรกๆที่เกิดขึ้นคือศาสนายูดายซึ่งเป็นศาสนาของชาวยิว ชาวยิวเชื่อในพระเจ้าเพียงองค์เดียว คือยะโฮวา ที่มีอำนาจสูงสุดเหนือทั้งจักรวาล พระเจ้าองค์เดียวนี้ไม่เพียงแต่เป็นผู้สร้างและผู้ควบคุมธรรมชาติ แต่ยังเป็นแหล่งอำนาจทางศีลธรรมที่ให้คำสั่งสอนเกี่ยวกับความยุติธรรมและความถูกต้อง แนวคิดนี้มีอิทธิพลอย่างมากต่อการพัฒนาไปสู่ศาสนาคริสต์และอิสลาม ซึ่งทั้งสองศาสนาเชื่อในพระเจ้าเพียงองค์เดียว และเน้นถึงความสำคัญของการนมัสการพระองค์ และการปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าในชีวิตประจำวัน ศาสนาอิสลามที่เกิดขึ้นในคาบสมุทรอาหรับในศตวรรษที่ เจ็ด เป็นศาสนาเอกเทวนิยมที่ยึดหลักการบูชาพระเจ้าองค์เดียว คืออัลเลาะห์ซึ่งชาวมุสลิมเชื่อว่าเป็นผู้สร้างและผู้ควบคุมจักรวาลทั้งหมด อัลเลาะห์เป็นพระเจ้าที่มีอำนาจสูงสุด และชาวมุสลิมเชื่อว่าการดำเนินชีวิตของพวกเขาควรปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระเจ้า และศีลธรรมทางศาสนา ความเชื่อในพระเจ้าองค์เดียวของศาสนาอิสลามนำไปสู่การพัฒนากฎเกณฑ์ทางศาสนา และกฎหมายที่เข้มงวด เช่น ชะรีอะห์ซึ่งครอบคลุมทั้งด้านศีลธรรมและการปฏิบัติทางสังคม ศาสนาคริสต์ซึ่งพัฒนามาจากศาสนายูดายในช่วงศตวรรษแรกก็เน้นถึงการบูชาพระเจ้าเพียงองค์เดียว ชาวคริสต์เชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกและทุกสิ่งในจักรวาล และเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นบุตรของพระเจ้า การเกิดขึ้นของศาสนาคริสต์มีอิทธิพลอย่างมากต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในยุโรป โดยเฉพาะในยุคกลาง ศาสนาคริสต์กลายเป็นศาสนาหลักของอาณาจักรโรมัน และมีบทบาทสำคัญในการกำหนดนโยบายทางสังคม การเมือง และกฎหมาย ศาสนาคริสต์มีคำสอนที่เข้มงวดเกี่ยวกับศีลธรรมและการปฏิบัติตน เช่น การรักเพื่อนมนุษย์ การช่วยเหลือคนยากไร้ และการให้อภัย ซึ่งคำสอนเหล่านี้ถูกผนวกเข้ากับระบบกฎหมาย และชีวิตประจำวันของผู้คนในยุโรป การเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมที่เกิดจากการพัฒนาไปสู่เอกเทวนิยม ไม่ได้เพียงแต่เปลี่ยนแปลงวิธีการบูชา และพิธีกรรมเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อโครงสร้างทางสังคมและการเมืองด้วย ศาสนาที่มีพระเจ้าเพียงองค์เดียว มักมีระบบศีลธรรม และคำสอนที่เข้มงวด ซึ่งเน้นถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า และระหว่างมนุษย์ด้วยกันเอง ระบบศีลธรรมเหล่านี้นำไปสู่การสร้างกฎเกณฑ์และกฎหมายทางศาสนาที่ควบคุมพฤติกรรมของประชาชน ตัวอย่างเช่น ในยุคกลางของยุโรป ศาสนาคริสต์มีบทบาทสำคัญในการกำหนดวิถีชีวิตของผู้คน กฎหมายทางศาสนาและพิธีกรรมถูกกำหนดอย่างเข้มงวด และมีอิทธิพลอย่างมากต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนในทุกด้าน นอกจากนี้การเกิดขึ้นของศาสนาเอกเทวนิยม ยังมีผลกระทบสำคัญต่อการสร้างระบบกฎหมาย และการปกครองที่เน้นถึงการปฏิบัติตามหลักศาสนาอย่างเข้มงวด ตัวอย่างเช่น ในศาสนาอิสลาม กฎหมายชะรีอะห์ถูกนำมาใช้ในการควบคุมการปกครอง และการจัดการด้านต่างๆของชีวิตประจำวัน การใช้กฎหมายศาสนาเหล่านี้ช่วยรักษาความเป็นระเบียบในสังคม และส่งเสริมความสามัคคีระหว่างสมาชิกของชุมชนที่มีความเชื่อเดียวกัน ศาสนาเอกเทวนิยม ยังส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในหลายวัฒนธรรม การที่ศาสนามีบทบาทสำคัญในการควบคุมการปกครองและระบบกฎหมายทำให้ศาสนาและการเมืองมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมากขึ้น ตัวอย่างเช่น ในยุคกลาง ศาสนาจักรคาทอลิกมีอำนาจสูงสุดในการควบคุมทั้งการเมืองและสังคมในยุโรป การที่ศาสนาจักรมีอิทธิพลทางการเมืองทำให้เกิดระบบกฎหมายและนโยบายที่มาจากคำสอนทางศาสนา ซึ่งเป็นการผสมผสานกันระหว่างศาสนาและการปกครองอย่างชัดเจน การเน้นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าองค์เดียว ยังเป็นหนึ่งในหัวใจหลักของศาสนาเอกเทวนิยม ศาสนาเหล่านี้เน้นการปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าอย่างเคร่งครัดการบูชาและนมัสการพระเจ้าเพียงองค์เดียว เป็นหน้าที่สำคัญของผู้ศรัทธา นอกจากนี้การปฏิบัติตนตามศีลธรรมที่กำหนดโดยพระเจ้า ยังถือเป็นการแสดงความเชื่อและศรัทธาที่สำคัญ ความเชื่อเหล่านี้นำไปสู่การสร้างระบบพิธีกรรม และการปฏิบัติทางศาสนาที่เข้มงวด ซึ่งสามารถช่วยรักษาความมั่นคงในสังคม และทำให้ประชาชนมีทิศทางในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องตามหลักศาสนาสรุปได้ว่าการพัฒนาไปสู่ระบบเอกเทวนิยมมีความสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ศาสนาและวัฒนธรรมของมนุษย์ การเชื่อในพระเจ้าเพียงองค์เดียวที่มีอำนาจสูงสุดไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงระบบความเชื่อเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อการสร้างระบบศีลธรรม กฎหมาย และการปกครองที่เข้มงวด ศาสนาเอกเทวนิยมนี้เน้นถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า ซึ่งส่งผลให้เกิดระบบพิธีกรรมและการปฏิบัติตามหลักศาสนาที่เข้มงวดก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเจาะลึกต้นกำเนิดของศาสนา อี พี ที่สองนะครับเพื่อนๆคนไหนนับถือศาสนาอะไรพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับหรือถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เหมือนกันนะครับผมจะมาตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับก็สุดท้ายนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันไว้นะครับ ขอบคุณครับ